ข่อยซักผ้าอยู่ได้พี่น้องเมื่อนี้ข่อยว่าท่านได้ว่าง แต่ว่าข่อยเลยมาน้ำหาหลาน เออนั่งอยู่นั่นแหละลูกเออเก่งจังเลย อุ้ยเก่งเก่ง โอ้ยหนูทำอะไรลูก อ๋อหนูนั่งดูตาทำงานบ่ โอโอเคโอเคโอเค จ้าจ้าเดี๋ยวยายไปเดี๋ยวยายไป จ้า นึกว่าหายไปไหน โอ้นี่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  นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงยายมะละกอมาให้กินมาลังวางนี้วางตรงนี้เออ เออเออเออ อ่ะอ่ะเออตาตา อืมช้อนช้อนโอ้มีช้อนอันเดียว แม่มึงนี่ คอยกระไดให้ยายตักให้ลูก ตักให้นะคะ โอ้ยายว่าหายไปไหนเนาะ อ่ะ เอ้า ยายว่าหายไปไหนนะ กินไหมลูก เอ้ยกินมะละกอ มะละกอสุก ได้ไหมลูกอืมไม่ได้ เออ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 ใส่ช้อนอ่ะโอ้โห ยายตักให้นะ มันไม่ออกไงลูก ได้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  มามา มายายทำให้ไม่ไม่ไม่ ยายทำให้ก่อน อึ๊บนี่ไงลูกอ่ะอ่ะตักยายตักให้ อันนี้ไง หยิบเอาเลยค่ะ โอ้หยิบเอาเลยลูกอ่ะ โอ้มะละกอมะละกอยายสุกอยู่บนต้น อืม
น้ำ
อืมเอออยู่บนต้นโอ้ซี่ไส้ต้นมะขามอยู่บนต้น
เลย
อร่อยไหมลูก
น้องลอย
อืมอร่อยน้องเพชรอร่อยไหมลูก
วุ่นวุ่นแล้วจบ
อ๋ออยู่บนต้น น้องเพชรอร่อยไหมคะ
จบ
อ๋ออยู่บนต้น อืม
นักไปแล้ว
โอ้ไปแล้วอืมไปแล้วเหรอคะ
วง
อืมฟองโอ้ลูกฟองไปแล้วพี่น้อง สวัสดีย่าก้อยค่ะ ยายซักผ้ายังไม่เสร็จเลยกำลังแบบได้ยินเสียงรถว่ารถอะไรมายายก็เลยวิ่งมาดู
แล้วก็
ก็เลยเดินมาก็เลยเห็นสองเต้านั่งอยู่ตรงนี้ก็เลย ไลฟ์สดซะเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
อืม
จ้าจ้า
อืมตาตาถอย ตาตา อืม มะละกอนะลูกนะ แม่ยายเอาให้ใหม่เยอะแยะเลยมะละกอเราสุก เนี่ยปลูกไว้เราก็ต้องได้กินเห็นไหม เราปลูกไว้เราก็ได้กินเนาะ ตา ตากำลังเทเนี่ย หน้า หน้าน็อกดาวน์
เรียกไอ้ ยังไง
อะไรนะลูกอืมอืมหนูอย่าลงไปเหยียบนะ เหยียบไม่ได้นะคะมันจะตีนมันจะสกปรกนะคะเนี่ยเห็นไหมหนูใส่รองเท้าอยู่ ไม่ได้นะคะ
เรียกไอ้
จ้าเปี้ยนเลยเห็นไหมอันนี้เปื้อนแล้วลูกยายเอาทิ้งนะคะ
นิ่งนิ่ง
อืมทิ้งเลยยายทิ้งละ ยายทิ้งแล้วหนูมาเล่นกับตาเหรอลูก อืม ยายบีไปอาบน้ำ ก็เลยถามยายบีว่าเด็กๆอยู่ไหนอยู่กับตา
นิ่งเลย
เออทิ้งเลยลูกเออทิ้งเลยเออทิ้งเลยเออ โดนของตาเลย โดนของตาเลย
นาลาตา
อ่าระวังตาตาโดนของตาละเดี๋ยวตาเคลียร์เองเคลียร์เองแล้วตายตา อืมเอาไหมเออเอาไหมอ่ะโอ้ยป้อนกันพวกนะพี่น้องเอออ่ะ อ่ะน้องเพชรพี่พลอยป้อนน้องด้วยนะลูกนะ พี่พลอยป้อนน้องด้วยเด้อ อ่ะพี่พลอยป้อน ได้ไหมมีไหม มายายแคะให้ก่อน ยายแคะอึ๊บ อึ๊บอ่ะป้อนน้องด้วยอ่ะป้อนน้องด้วยนะคะ ป้อนกันนะลูกโอ้ยแม่มึงนี่ ไปหาด โอ้โหสูข่อยสูสูคันบ่บัดนี้ อร่อยมากเลย มาได้ยายแคะให้ก่อน วาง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 ก่อนนะคะอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นพี่น้องเพชรอย่าเพิ่งเล่นลูก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตั๊กแตนตั๊กแตน ตั๊กแตน อ่ะจับให้ได้จับให้ได้เลยลูกจับให้ได้นะ เฮ้ยอุ้ยนี่ไงอยู่แขน นี่นี่อยู่แขนหนูนี่อ่ะจับลูกจับจับ <laughs> โดนยายอยู่กับยายอยู่กับยาย เรียบร้อย
ไหน
ไหนไหนเดี๋ยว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 ยายหาให้ก่อน เดี๋ยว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  นี่ไงอ่ะ
เนี่ย
อ่ะอ่ะหนูถือเอา ตั๊กแตนน้อย โนโน นอนเพิ่งตื่นค่ะหนูนอนเพิ่งตื่นนะคะ อู้ตะกะแตน ตะกะแตนยุง
ไปไปไปกัน
อืม เออไปไปไป
ไปไป
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปตายแตนไปแตน อืม ไปไหมโอ้ยบีบเรียบร้อยแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยจนว่าสั้นหัว ขี้แตกโอ้ย โอ้ยมีไงนี่ โอ้ยมีไงเพชรมานี้ข่อยนี่
ไม่เย
เรียบร้อยแล้ว โอ้แล้วแล้วเลยลูก
มันพูดมาไงว่าว่าปาดนี่เนาะ
เจ็ด
อืม